วัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว Greenland Wax กันนะครับผม ครับวันนี้เราจะมาทดลองรีวิวใช้ Greenland Wax นะครับก็ เป็น wax นะครับที่ใช้เคลือบกระเป๋าของ Fjallraven นะครับซึ่งก็คือตัวนี้ต้าใช้ของ Kanken นะครับคลาสสิกนะครับสีเหลืองนะครับก็ค่อนข้างยมแล้วแหละเราก็เอ๊ะเรามาทาแว็กซ์ซะหน่อยดีกว่านะครับจริงๆก็ จะมาสาธิตให้ดูว่ามันใช้ยังไงนะครับวิธีการถ้าข้างกล่องดูง่ายๆนะครับก็คือ ทาให้ทั่วนะครับแล้วก็ใช้ความร้อนนะครับใช้ไดร์เป่าก็ได้ใช้เตารีดก็ได้นะครับแต่ก็ ทำซ้ำอย่างนี้นะครับจนมันค่อนข้างนี่อยู่นี่ก็คือก้อนแว็ก เป็นขี้ผึ้งนั่นแหละว่าง่ายๆนะครับแต่เนี้ยคือใช้มานานแล้วจริงๆมันจะก้อนมันจะเหมือนสบู่ขนาดมันจะประมาณนี้หน่อยแต่ก็ใช้มานานแล้ววิธีใช้ก็ง่ายๆครับก็คือทาไปเลยครับ ทาไปอย่างเงี้ยทา ให้สังเกตก็คือมันจะขึ้นเป็นแบบเป็นขี้ผึ้งถูๆอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ทาไปทั่วๆเลยครับผม แล้วก็จะใช้ใบตัดผมนะครับเป่านะครับ ให้สังเกตว่าตัวผ้ามันจะละลายลงนะครับ จะเห็นไหมเอ่ยเนี่ย ให้ตัวขาวๆเนี่ยมันละลายเหมือนแบบกลายเป็นน้ำแล้วก็ซึมให้มันซึมแห้งเข้าไป ในกระเป๋าในตัวเนื้อผ้านะครับ ลองดูสังเกตนะครับ เนี่ยเหมือนมันให้มันละลายไปนิดนึงเสร็จแล้วมันก็จะซึมเข้าไปในกระเป๋านะครับอันนี้คือแปลว่าขี้ผึ้งเนี่ยละลายดีแล้วแล้วมันก็จะซึมเข้าไปในกระเป๋าเองนะครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็จะได้เป็น ตัวหลังจากลงแว็กเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะประมาณนี้เนาะวันนั้นวิธีใช้ใครที่เหมือนทางคนถามมาว่าแว็กนี้ไว้ทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ วิธีใช้ประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้ก็จะต้องบอกนิดนึงว่าก่อนหน้านี้ที่ ตาทำเนี่ยก็คือซักมาก่อนนะอย่างน้อยคือทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับไม่งั้นผ้ามันจะ ติดฝังแน่นนะครับก่อนที่จะลงแว็กลงอะไรอย่างเงี้ยก็ ทำความสะอาดใช่ครับเช็ดปัดฝุ่นให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยทำนะครับก็จะได้กระเป๋าที่กัน ฝุ่นกันรอยกันละอองน้ำได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับรวมถึงความแข็งแรงคงทนของกระเป๋าเองก็จะ มีภาพขึ้นรูปมากขึ้นด้วยอะไรเนี่ยครับแต่ว่ารีมาร์กว่าเกิดบางคนบอกชอบใช้ผ้านิ่มๆก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าช่วยเนี่ยมันก็จะเดี๋ยวจะเข้าหน้าฝนแล้วใช่ป่ะมันก็จะช่วยให้กระเป๋ามันแบบ เหมือนกันละอองน้ำกันอะไรได้ดีขึ้นด้วยนะครับก็ น่าจะเป็นข้อดีสำหรับใครที่เป็นสายรักกระเป๋าเนาะแล้วก็สมบุกสมบันหน่อยนะครับก็ใช้งานมันทนุถนอมเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับก็โอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ